ก็สวัสดีนะครับ ในส่วน ทีมงาน KAIZEN นะครับ ก็จะมี สิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับ ให้พวกเรา รับรับเห็นรับรู้นะครับว่า ทางทีมพนักงานเราเองนะครับ ได้ คิดค้น นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อ ความสะดวกความปลอดภัยนะครับ หรือลดต้นทุน ลดเวลานะครับ วันนี้จะมาเห็นนะครับก็จะเป็นตัว ยกแผ่นพื้นนะครับที่ เป็นการคิดค้นนะครับ คิดค้นของทางพนักงานเองนะครับ ก่อนอื่นรายงานตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกันธนิกาภายแสงค่ะ เป็น คิว เอ แท่นหนึ่ง
นะครับ ก็ แรงบันดาลใจตัวไหนครับที่ทำให้เรา คิดค้นตัวนี้ขึ้นมาครับ
เพื่อความปลอดภัยพี่ เพื่อความปลอดภัย
บอกง่ายๆเลย
มองง่ายๆว่ะ เพราะว่าตอนที่ยกแผ่นพื้นปกติจะใช้มือเปล่าในการยก แล้วมันทำให้แผ่นพื้นเนี่ยทับมือ ของพนักงานค่ะ ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานให้พนักงาน
ก็จะเห็นได้ครับจะเห็นได้ว่า ในส่วนของทาง คิว เอ นะครับ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพนะครับ ก็เห็นเล็งเห็นนะครับ ความสำคัญของพนักงานเราทุกคนนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็เลยคิดค้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ เพื่อป้องกัน แผ่นพื้นนะครับ ซึ่งถ้าใช้มือเปล่านะครับ เสี่ยงนะครับ มีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของ แผ่นพื้นทับมือนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ เล็บก็จะหลุดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ ก็อยากให้พวกเรานะครับ พวกเราทุกคนคิดค้นคิดค้นกันแบบนี้นะครับ ของจริงใช้จริงนะครับ ใช้จริงนะครับ ปลอดภัยจริงนะครับ ก็ ก็ ทางทีม KAIZEN นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พนักงานที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ ต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อองค์กรของเรานะครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายคลิป ตอนยกไหมเรายกสองคนได้ปะ
ยกได้พี่มันยก
โอเค ประมาณห้าสิบโลได้นะครับ
นี่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม